สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนำรีโมทของแอร์ Carrier หน้าตาแบบนี้นะครับและของ Toshiba นะครับที่ใช้แบบนี้นะครับ มานำเสนอในการตั้งปิดแอร์นะครับ ตัวนี้จะตั้งปิดได้อย่างเดียวนะครับจะตั้งเปิดไม่ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดแอร์ใช้งานใช่ไหมครับนี่ครับ สมมติว่าเราจะตั้งปิด กี่ชั่วโมงเราก็นับไปนะ สมมุติว่าเราต้องการอีกหกชั่วโมงปิดแอร์นะครับ มากดที่นี่ครับ off นี่ครับ มีรูปนาฬิกาแล้ว off นะครับกดไปครับ ก็จะ ศูนย์จุดห้า ก็จะกระพริบนะก็หมายถึงว่าครึ่งชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ กดเลือกเวลาหรือกดยืนยันก็จะกลับไป สู่ แสดงอุณหภูมินะครับก็หมายถึงว่ายกเลิกอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเรากดอีกรอบนึงเราก็เลือกหาเวลาขึ้นลงที่ temp นะครับ อันนี้คือหนึ่งชั่วโมงอันนี้คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับไปเรื่อยๆนะครับสมมุตินะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะครับ สี่จุดห้า ห้าชั่วโมง แล้วแล้วแต่เราจะตั้งปิดได้สิบสองชั่วโมงนะครับ สิบ อันนี้ได้ทีละหนึ่งชั่วโมงถึงสิบสองแล้วก็มาเริ่มใหม่ที่ ศูนย์จุดห้า นะสมมติว่าเราจะตั้ง นอนเพราะว่าเรานอนสัก ห้าทุ่ม อยากให้ตีห้าปิดแอร์นะครับหรืออีกหกชั่วโมงเราก็กด กดเลือกเวลาแล้วก็กดที่ off ยืนยันอีกรอบนะครับ นี่ครับ สมมติว่าเราจะตั้งปิดที่หกชั่วโมงนะครับ นี่ครับ กดที่ off ยืนยันอีกรอบนะครับถ้าตัวหนังสือเวลากระพริบนะครับ ทีนี้เราดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ลูกศรจะชี้มาทาง คำว่ามีรูปนาฬิกาแล้วก็ off อยู่นะครับหมายถึงว่าการตั้งเวลาเรา สำเร็จนะครับ แต่ถ้าเราจะยกยกเลิกนะครับเราก็กดที่ off อีกหนึ่งครั้งนะครับ ลูกศรตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็เป็นการยกเลิกในการตั้งปิดแอร์นะครับ นี่นะครับ และอีกวิธีหนึ่งครับถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดปิดแอร์ก็เป็นการยกเลิกโดยอัตโนมัตินะครับสมมติว่า เราปิดก่อน ก่อนที่เวลาจะจะปิดแอร์นะครับเราก็กด ที่รีโมทนะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็หายไปเป็นการยกเลิกโดยอัตโนมัตินะครับ พอเราเปิดแอร์มาก็ไม่มีนะครับ หายไปแต่ตอนแรกนะครับก็หมายถึงว่าเรา ปิดแอร์ก็หมายถึงยกเลิกการตั้งเวลาปิดแอร์โดยอัตโนมัตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ